การแข่งขันที่ พัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศนะครับ ว่าต่อไปนี้นักกีฬาประเทศพม่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ครับสำหรับผู้ที่ ที่ ผู้สื่อข่าวทั้งหลายนะครับ ก็คงวันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่าน ผู้สื่อข่าวทั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านดรสุ
จึงกำหนด การแข่งขันในระหว่าง
นะครับ ซึ่ง ก็กราบเรียนเชิญจะเป็นผู้แทนครับ ประเภทของการแข่งขันซึ่ง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเรายังไม่ทราบ
ความยาวถึง เก้าสิบกว่ากิโลนะฮะ เรากำลังจะคงจะเป็นแลนด์มาร์ค ของกีฬาอันนี้นะครับ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้ากล่าวถึง แคน
เรือพายแห่งประเทศไทย ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับ ซึ่ง นับว่าเป็น
ขออนุญาตวันนี้เป็นผู้แทนในส่วนของสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยนะครับก็จะขออนุญาตเรียนนักกีฬาที่จะเข้าแข่งขันในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์นี้คือในวันเสาร์ที่หกและวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับ เลี่ยงการใช้เส้นทางเนื่องจากว่าสนามแข่งขันเนี่ยจะเป็นในส่วนเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับท่านได้มีส่วนสนับสนุนในเรื่องของมีลูกศรนะครับในการที่จะชี้เพื่อเข้าสู่จุดการแข่งขันสำหรับ เป็น upstream กับ downstream upstream ก็หมายถึงเป็นสีประตูสีแดงนะครับ downstream หมายถึงประตูสีเขียวนะครับ การม้วนกลับขึ้นมาแล้วก็ล่องขึ้น ทุกครั้งที่มีการแตะประตูนะครับจะต้องบวกสองวินาทีนะครับถ้า miss ประตูก็หมายความว่าไม่ยอมลอดหรือผ่านประตูบวกห้าสิบวินาทีนะครับ
การสนับสนุนนะครับการแข่งขัน เรือ อีกทีนะครับ
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวจะทำ
ครับวันนี้ก็ มีนักกีฬาจากต่างชาตินะครับ
Okay, global development.
ก็มาร่วมด้วยแล้วก็
Thai athlete uh, can develop
Of course.
can develop to be
<laughs> Yeah, of course.
to be in the future.
Yeah. Yes, yes. We are we have a long way to do with the women,
Mm-hmm.
but I think uh, we are on the good start to to do it because as you see the
น้ำ